โอ้นกเลี้ยงได้นี่ สุดยอดทุกคนนกในงามขนาดนี้ ตัวนี้จะเป็นนกของน้องสายเลี้ยงไว้เนาะ นกตัวนี้น้องสายสร้างมาแต่ ฝั่งไทยพุ่นทุกคนสร้างมาแต่ประเทศไทยพุ่นแหละ ราคาก็ค่อนข้างแพงเนาะทุกคนเนาะคู่นึงก็โอ้น่าจะเป็นหมื่นพุ่นแหละทุกคน เราเอามาเพาะพันธุ์นะเนาะทุกคนเนาะ ห่างไข่ซะนี่ ตัวนี้จะเป็นบ้อนมันไข่เนาะ มันยังฟักอยู่มันพันแตก แต่มันนกอย่างพวกข้าพเจ้ากับฮู้ซื้อไปฮู้ซื้อแล้วก็ คอมเมนต์บอกกันได้เนาะ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปในเฮือน ในเฮือนก็จะมี แม่แล้วก็มีน้องมีอย่างเพิ่นน้อยเพิ่นเฮ็ด อย่างอยู่อย่างกินเนี่ยเนาะยามแลง เราติดตามไปเลยทุกคน นี่จะเป็นเฮือนของข้าพเจ้าเองเนาะ นี่เป็นเฮือนขวานะ ไปเจ็ดเลยกินแม่
เวทนั่นแหละ
เวทซ้ำแนบ
ค่ะมันอ่อนนะเหรอนี่ พอมันจะเป็นน้ำหมด
โอ้แม่ กำลังเฮ็ดเลยนี่แม่
โอ้มาโกเลยเอาห่าง ให้เข้า หวาน
<laughs> สลี ข้าวโพดสลีได้นี่อันนี้แม่เด้อนี่เด้อ
กันเห็นมันอันก็คิดมันลงคืออันนั้นตลอดก็ดิ
จิต้มมาจินึ่งวะนี่
นี่กินนึ่งเอาที่
เมื่อที่นึ่งเอาซับซาซับเอ็ด
โอ้จินึ่งตัวนี้เป็นข้าวโพดสลีเนาะ
นึ่งเอา
หากเอามาใหม่ๆเนี่ยจากสวนเลยเพิ่นที่ จินึ่งว่าซั่น
โอ้สิหวาน รู้เมื่อสุดแล้วนึ่งกินมืดเลย เอาไปห้องกลาง
มื้อแลงเฮ็ดตัวนี้กินบ่มื้อแลง โอ้เตา นอเตายัดทุกคน
ไว้นั่นไอ้ซื้อสิ่งนี้
ตัวนี้จะเป็นเตาป้าเนาะ
เปิดตัดมาเลยกี่
โอ้เตายักษ์พุ่น ใหญ่ขนาดทุกคน เนี่ยจะน้อยเราจะพาออกแล้วก็เฮ็ดแกงเฮ็ดต้มกินเนาะ แกงใส่ดูกหมูนี่แซ่บสุด วิถีชีวิตยามแลงได้อยู่เหือนนี่ เวลาพักเวียกงานเนาะมายามบ้านมายามซอง ให้เข้า แบบลาวๆแบบดั้งเดิมทุกคนนึ่งเข้าก็ได้
ด้านที่ปลูก
ให้เข้าก็จะประมาณนี้เนาะ
บ่มันด้านบ่มีเอาหันเนียมนะ
ตัวนี้ก็จะเป็นให้ข้าวเหนียวเนาะ ข้าวเหนียว แบบลาวอะไรแหละแบบลาวอีสานเนาะคำอยู่ฝั่งไทยก็ได้แบบอีสานก็เจ้าจังกินข้าวเหนียวหลายก็คล้ายๆกันทุกคน
กินแล้ว ผัก
นี่จะเป็นวิถีชีวิตยามแลงอยู่เหือนของข้าพเจ้าเด้อ
พูดไล่เนาะ
เดียว
แม่จะเลิกกินนี่แม่นี่
ต้มหวาน
โอ้
ต้มหวานใส่
แม่เจนน้ำหวานกินเฮ็ดต้มหวาน
ต้มหวานต้มหวานใส่มันดาง
ข้าวโพดสลีอ่อนๆเนาะ เพิ่นกำลังจะต้มหวานกิน ต้มสมันดาง
เออ
ก็เริ่มมันดาง อยู่นี่นี่มั้ย
ดี อืม
โอ้ต้มสมันดางมื้อแรกเขาจะเลยกินนี่แม่
จังว่า
เอ็ด
แกงนอกตาวต้อน
แกงนอตาวใหญ่เนาะนี่เขาจะแกงนอตาวตัวนั้นกินทุกคน ใส่กระดูกหมูเนาะ แม่กำลังซอยสลีเฮ็ด
ต้มหวาน
ต้มหวานแบบบานๆ
อืมใช่หมูผัก
โอ้ผักกูดเลย โอ้ผักกูดทุกคน กูดธรรมชาติเนาะ
บ้านนี้ธรรมชาติหลาย
บ้านข้าพเจ้านี่อุดมสมบูรณ์ในธรรมชาติหากินตามธรรมชาติบ่ต้อง ซื้อบ่มีตลาดเลยนะเนาะเขตบ้านนอกตามชนบทนะ บ้านอยู่ชนบทเนาะบ่ได้อยู่ในเมือง หากินแบบบ้านๆสวัสดีครับหม้อนึ่งสลีข้าวโพดนี่ มาต้มเอาอันนี้นึ่งเอาแม่
นึ่งเอา
กำลังจะนึ่งเนาะ
ใช่ค่ะ
พาตามยักษ์เนาะโอ้พากิน อู้ พาบ่อยากเข้าทุกคนเลย พาบ่อยากเข้าดีเนาะ ตอนนี้เราก็ได้แล้วทุกคน เบิ่งไกลๆดูเห็นบ่ งามนี่เห็นบ่นี่ นี่
โอ้
โอ้สุดยอดเลยทุกคน ตัวนี้นะปีกมันกินแซ่บสุดเลยทุกคนอันนี้นะ ตัวนี้เรากินได้เลยนะตัวนี้
หวานบ่
ครับแบบ งาม โอ้ทุกคน
โอ้ยใหญ่ขนาด
สุดยอดเลย ตัวนี้นี่กินแซ่บสุดๆคน กินดิบๆเลยก็ได้เน่นบ่ ตัวนี้มันเนาะ ตัวนี้จะเป็นยอดตาวเด้อ เห็นบ่ตัวนี้กินสดเลยก็ได้ทุกคน แซ่บสุดทุกคน นะ ได้ประมาณนี้แหละ
<laughs>
ตัวนี้กินได้เลยนะทุกคนบ่เชื่ออะไรกินได้เบิดเลย แซ่บทุกคน ไปไปไป โอ้ไก่มาท่ากินข้าวแล้วไก่นี่นะ เดี๋ยวแม่จะมาเกลือข้าวเนาะ แลมโบ้ตัวนี้จะเป็นหมาประจำเฮือนเด้อนี่เด้อ แลมโบ้ เออห้วยมานี่ เดี๋ยวไปเกลือเป็ดเกลือไก่เนาะวันนี้เนาะ มีรถอีแตนแก้ไม้ได้ทุกคน แก้ไม้ฟืนเนาะ เอาไปเบิ้ง ตัวนี้จะเป็น ไม้อยู่สวนเนาะ ไม้อยู่สวน อยู่หลานเคยข้างเฮือนนี่เพิ่นจะเอามาเฮ็ดตู้ตั้งเนาะทุกคนเนาะรับใช้ภายในครอบครัวนี่แหละ โดดลงได้บ่ฮัน <laughs> กิ้งลูกน้องมันทราบบ่นี่ ตัวนี้จะเป็นพวกหลานเคยเพิ่นเอา ไม้อยู่น้ำสวนเนาะน้ำหัวเนาะไม้ที่มันตายแล้วเพิ่นเอามา ไปซอยเฮ็ดตู้เฮ็ดหยังรับใช้ภายในครอบครัวแล้วทุกคน แต่บนนอกนาจะไปซื้อใส่ก็ซื้อบ่ได้เนาะต้องอาศัยแบบธรรมชาติแบบน้ำป่าน้ำภูเนาะ พาเบิ่งสัตว์เลี้ยงเนาะ เป็นไก่ ว้าทุกไก่นี่ เด้งมาว่า โอ้ไก่น้อย
ความดื้อ
นี่จะเป็นไก่เนาะไก่กระเทินนี่ เกลือนี่ต่างหากเลยอ๋อเนี่ยนี่
เออมันกินมันแซ่บมันเวิร์กเยอะมัน กินมันมันชอบกินฮะ
ไอ้ขังนี่เลยเนาะ
อืม
จะนั้นไปเกลือจะพูดอีก
อืมมันจะเป็ดสองสามตัวมันก็ ถ้าเอากาใช่ที่เอางัวแม่สิ
จังน้อยครับแม่ ถ้ามันมาก่อน โอ้ปิดหลายๆไปเกินหมดแล้วแม่
หมดแล้วเด้ ตัวผู้ตัวเยอะเยอะอันสิ้นหัน
เลี้ยงไว้กินภายในครอบครัวได้นี่เนาะ
รถย่ำหมด
นะ เป็ดไก่เนาะ แต่เมืองรูปมันจะเป็นหนองทุกคน มันจะเป็นหนองปลาเนาะถ้ามันมีหญ้าคนโอ้ปลาหลายได้ทุกคน เลี้ยงไว้กินทำไส้ภายในครอบครัวนี่แหละ โอ้มีหอมบัวทางลุ่มพี่ หอมเทียมแม่บ่ทันได้กู้แม่อยู่อุ่น
ตัวบ่ไปเพิ่งกินมัน
อุ้ยบ่งาม
นั่นนะ
ปลาหอมบัวทุกคน ปลูกเองเลยเนาะ ปลูกเองอยู่ในนาพุ่นแหละ เดี๋ยวอันนี้มันแก่แล้วเพิ่นกู้มาเอาไว้ ในพื้นตารางเหือนนี่ เป็นหอมบัว
มันเป็ดน้อย เป็ดน้อย
ในวิถีชีวิตอยู่งานข้าพเจ้าเด้อยามแลง
เป็ดน้อย
โอ้เป็ด เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ทุกคน เห็นบ่ อันนี้ฟืนเนาะน้องสายผ้าไว้นี่ คักสุดทุกคน มันจะเป็นฟืนไม้จากธรรมชาติเนาะเป็นไม้ดิบเป็นไม้ใหญ่แหละแต่ ตัดมาแล้วก็มาเฮ็ดเป็นท่อนไว้ ผ่าตากแดดไว้เนาะ ผ่าตากแดดไว้แล้วก็จะเก็บเข้าห่มหมดเลยทุกคนแต่เพื่อนยังเอาตากแดดไว้ก่อน มันยังบ่ทันแห้งเท่ นุ่นมานอนยังนี่นุ่น <laughs> อันนี้ก็จะเป็น ซื้อหนังนุ่นเนาะ สัตว์เลี้ยงอยู่เหือนนี่มีสองตัวนี่มีนุ่นกับแลมโบ้นี่ไปใส่แล้วแลมโบ้เนี่ย นี่เป็นหมาเลี้ยงเฝ้าเหือนได้ทุกคน คำฮู้ขนาดฮู้ความขนาด นี่ ซื้อหนังนุ่นอีกอ้ายหนังนุ่น เฝ้ากองฟืนเนี่ยมานุ่น เบิ่ง ปื้อมีแต่ปากกัง
เขาเส้นนี้เนาะ
<laughs> ท่อมึงดู โอ้ปลาดุกอีกทุกคนเนี่ย เป็นบกกินเนาะ โอ้น้องสายไปใส่เบ็ดเนาะเป็ดตกเอานี่ หากินง่ายเด้ออยู่บ้านเฮาอยู่บ้านนอกคอกนาเนาะชนบทลาวกันนั่นนี่แหละ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่หาอยู่หากินตามธรรมชาติ แม่ตัดเอาอีกมันแก้ให้ไงนี่
แก่แท้
มันจะแก้นะคนตัดเอาอีก จะมาแกงใส่ดูกหมูเนาะ แกงแซ่บๆใส่ดูกหมูกิน อันนี้ก็ยังเป็นกินอยู่นะแท้เนาะ
บ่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 กิน
บุเป็นหรอ
มันคัน
อันนี้ก็คันต้มก็จะเป็นกินแต่ว่าเพิ่นบ่อยากกินแล้วมันจะคันว่าซั่นเนาะ เพิ่นจะกินแต่อันนี้แหละตัวที่กินแท้ๆเลย
กินตัวอ่อนๆนี่
นี่ละแซ่บสุดเลย โอ้ปันดาบเลย
แซ่บขนาดไหน
อย่ามาซื้อมาซีมซีมือแม่เฮ็ดเนาะว่าจะแซ่บบ่บ่ได้กินดนแล้วนี่ โอ้หน่อหวายหน่อหวาย เอาไหม้หมดเลยได้นี่
เออไอ้ถึงเนี่ย
แม่บูเบิ้งมา
อืมโอ้มาเลย
เผาหน่อหวาย ไหม้หมดแล้วทุกคนเอ้ย นี่จะเป็นหน่อหวายนะเผาเห็ดแจ่วฮ้อนกับข้าวเหนียวแซ่บๆทุกคน
ซุปใส่ออกผักมีวิญญาณ
นี่จะเป็นหน่อหวายเนาะ
ใช่ ผักมันมีซุปอ่ะ
หากินง่ายอยู่บ้านนะ อยู่บ้านนอกคอกนาชนบท กำลังสุกผักทางนี้ก็ได้ กินแบบบ้านๆเนาะกินตามธรรมชาติ สุปกูดทุกคน ตาของกัน เกียมกำลังจะแกงเนาะทุกคนเนาะ หากับฟักแล้วเนาะแช่น้ำไว้หาจะแกงใส่ ซีนหมูตัวนี้เนาะ ทำงานแซ่บๆกินมันทุกคนเนาะ แกงแซ่บๆกินเด้อ ตัวนี้จะเป็นบรรยากาศยามแลง อยู่ชนบทเนาะตัวนี้จะเป็นอยู่บ้านข้าพเจ้าอยู่ทางบ้านเชียงเป็งเมืองท่าโทมแขวงไชยสมบูรณ์นี่แหละทุกคน ค่อนข้างยุ่งยากเนาะน้ำก็ได้ใช้น้ำรินทุกคน น้ำนี่เอามาจากอู้นแหละ เอามาจากห้วยตัวนั้นแหละน้ำตัวนี้เนาะเขาจะ
เน็ตตัด
เฮ็ดสาย ตัวโยเน่งมาแล้วกันนาพี่แล้วเอาขึ้นมานำเหือนพี่ใส่ทุกคนมันจะบ่มีน้ำประปามีอย่างใส่คืออยู่ในเมืองเนาะ นี่ก็จะเป็น วิถีชีวิต ยามแลงเนาะของชนบทอยู่ในบ้านข้าพเจ้า จะถ่ายเบิ่งส่วนใดส่วนหนึ่งเนาะ เอาไว้มื้อหน้าข้าพเจ้าจะ เฮ็ดหยังอยู่ในบ้านในเฮือนนี่ข้าพเจ้าจังสิ ถ่ายทอดวิถีชีวิตให้เบิ่งอีกเนาะทุกคนเนาะ